ขอเจริญพร คณะญาติโยมสาธุชน ทั้งหลาย วันนี้ก็ถือว่าเป็น วันดีอีกวันหนึ่ง ซึ่ง ทาง วัดสุทธาวาสนั้นได้ มีการบรรยายธรรม อาตมาภาพก็จะได้ บรรยายธรรมะ เพื่อให้เกิดเป็นสาระ เป็นแก่นสาร เพื่อที่จะให้ญาติโยมสาธุชนนั้น ได้นำไปคิด เป็นข้อคิด แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ตามโอกาสที่จะได้พึงปฏิบัติ สำหรับธรรมะในวันนี้ อาตมาภาพก็จะได้ กล่าวในเรื่องของประโยชน์ ซึ่งตามธรรมดานั้น ประโยชน์นั้นก็มีอยู่สองประการ คือที่เรียกว่าเป็นประโยชน์ ส่วนตน ประการหนึ่ง ส่วนอีกประการหนึ่งนั้น <coughs> ก็เรียกว่าเป็นประโยชน์ส่วนรวม แต่โดยสาระโดย หัวข้อธรรมนั้น ที่มีอยู่สองประการที่เรียกง่ายๆเรียกว่าประโยชน์ที่ตามองเห็น แล้วก็ประโยชน์ที่ ตามองไม่เห็น อาตมาจะได้กล่าวในประโยชน์ที่ ตาเรามองไม่เห็นที่เรียกว่า สัมปรายิกถประโยชน์ มีอยู่ด้วย กัน4ประการ คือประการที่หนึ่งนั้น มีศรัทธาสัมปทา ประการที่สองคือศีลสัมปทา ประการที่สามนั้นก็คือจาคะสัมปทา แล้วก็ประการที่สี่ ประการสุดท้าย ที่เรียกว่าปัญญาสัมปทา ประการที่หนึ่ง ที่เรียกว่า ศรัทธาสัมปทา ก็คือถึงพร้อมด้วยศรัทธา ตามธรรมดานั้น คนเราก็มีความเชื่ออยู่แล้ว ความเชื่อ หรือความมั่นใจในตนเอง ที่เรียกว่าศรัทธา บางครั้ง เราก็มีความเชื่อไปด้านต่างๆ ซึ่งในทางพระพุทธศาสนานั้น ท่านก็กล่าวในเรื่องของศรัทธาก็คือความเชื่อ มีอยู่ด้วยกัน4ประการ ประการที่หนึ่ง เรียกว่ากรรมศรัทธา คือเชื่อเรื่องกรรม ประการที่สองในเรื่องของ วิปากศรัทธา คือเชื่อเรื่องผลของกรรม ประการที่สามก็คือ กรรมัสกะสตาศรัทธา คือ เชื่อในเรื่อง ของเรามีกรรมเป็นของตนเอง กรรมัสกสตาศรัทธา ก็คือเชื่อในเรื่องของเรามีกรรมเป็นของตนเอง ส่วนประการสุดท้าย ก็คือตถาคตโพธิศรัทธา คือเชื่อในเรื่องของการตรัสรู้ของ พระตถาคตเจ้า ศรัทธาตัวที่หนึ่ง คือกรรมศรัทธา คือเชื่อเรื่องของกรรม คนเรานั้น เกิดมาก็มีกรรมเป็นของตนเอง คือกรรมนั้นเป็นคำกลางๆโยม ญาติโยมทั้งหลาย บางครั้ง เราจะคิดว่าทำอะไรที่ ไม่ถูกไม่ควร หรือสิ่งที่เราไม่ชอบใจ เราก็จะเรียกว่าเป็นกรรมของเรา แต่ตามความเป็นจริงแล้ว เราก็ควรเชื่อทำความเข้าใจในใหม่ว่า กรรมนั้นเป็นคำกลางๆ ถ้าหากเราทำดีก็เป็นกุศลกรรม ถ้าหากเราทำไม่ดีก็เรียกว่าเป็นอกุศลกรรมนั่นเอง ที่เรียกว่าเป็นเรามีกรรม เป็นของตนเอง ส่วนประการต่อมานั้น วิปากศรัทธาคือเชื่อเรื่องผลของกรรม ในเรื่องของศรัทธา เรื่องเชื่อผลของกรรมคือทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว ซึ่งบางครั้งเราจะเห็นได้ในปัจจุบันว่าเรานั้นไม่มีความมั่นใจ คือมีศรัทธาคลอนแคลน ไม่เชื่อมั่นในกรรม ไม่เชื่อมั่นใน สิ่งที่ตนเองกระทำ คือไม่เชื่อมั่นอย่างไร คือบางครั้งบางคราวเรา อาจจะเชื่อคนอื่น ซึ่งปัจจุบันนี้ อย่างเราก็จะได้ยินว่าพระรูปนั้นรูปนี้ หรือว่าคนผู้นั้นมีไม่ใช่เฉพาะพระ คือเราเชื่อว่าบุคคลคนนั้นเป็นผู้วิเศษ สามารถที่จะรู้ อนาคต ของคนอื่น แล้วก็รู้อดีต ของคนอื่น เราก็มีความศรัทธาในบุคคลคนนั้น ในทางพระพุทธศาสนา ท่านบอกว่าการที่ เราไปฝากความหวังไว้กับคนอื่นในเรื่องของศรัทธา การที่เราไปฝากความหวังไว้กับคนอื่นนั้น ก็ทำให้เรานั้นเสียความมั่นใจ อย่างในกรณีสมมุติว่ามีพระรูปหนึ่ง เป็นผู้ มีฤทธิ์มีเดช สามารถที่จะเหาะเหินเดินอากาศได้ สามารถที่จะรู้อนาคต รู้อดีตของบุคคลคนนั้น หรือว่าหลายๆคน เราก็มีความศรัทธาในบุคคลนั้น แต่ในขณะเดียวกันญาติโยมสาธุชนอย่าลืมว่า พระที่มีฤทธิ์ มีเดชนั้นก็ยังมีกิเลส มีตัณหา อยู่ เราจะทำให้ถ้าหากเรามีความเชื่อในบุคคลคนนั้น เราก็จะมีความคิดสองประการ ประการที่หนึ่ง เราจะทำให้เรานั้น นับถือบุคคลคนนั้น โดยไม่ได้นับถือธรรมะ ไม่ได้นับถือธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรามีความศรัทธาในตัวบุคคล โดยไม่ได้ศรัทธาในตัวธรรมะ ในเรื่องของธรรมะเราได้ไม่ไปดูแก่นสารสาระในส่วนนั้น ถ้าหากเราเชื่อ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าบุคคลนั้นเป็นส่วนผู้มีความเป็นแห่งคนบ้า ประการหนึ่ง แล้วก็ความคิดของเราก็จะเกิดขึ้นว่าในบรรดาพระทั้งหลายที่ประพฤติปฏิบัติดี แต่ท่านไม่มีฤทธิ์มีเดชนั่นก็มีเยอะจากเรานั้นจะทำให้เรา มีความ คิดหรือว่าจิตตกไปว่าพระ ไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับเราเป็นต้นนะ ต่อมาในเรื่องของกรรมสกตาศรัทธา กรรมสกตาศรัทธาก็คือเชื่อว่า เราเป็นมีกรรมเป็นของตนเอง ประการต่อมาในเรื่องของ ตถาคตโพธิศรัทธาในเชื่อมีศรัทธาในเชื่อในเรื่องของ การตรัสรู้ของพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพระองค์เป็น สัพพัญญู คือรู้ แล้วก็ ธรรมะที่พระองค์ได้ตรัสรู้นั้น จะเป็นในเรื่องของอริยสัจสี่คือรู้ตรัสรู้เรื่องทุกข์ สมุทัย นิโรธแล้วก็มรรค เป็นต้นแล้วก็ในขณะเดียวกันนั้น พระองค์ได้ตรัสรู้แล้วครั้งแรกพระองค์จะไม่ แสดงธรรมครั้งแรกพระองค์จะไม่แสดงธรรมแก่ โปรดใคร อย่างในกรณีที่เราได้ยินบ่อยๆว่าการแสดงธรรมนั้นต้องมีการอาราธนาธรรมที่ ญาติโยมได้ยินบ่อยๆว่าพรหมาจโรกาธิปติสหัมปติกันอัญชลีอันทิวรังเป็นต้นนั้นอันนี้ก็คือในเรื่องกล่าวของ พรหมได้มาอาราธนา ให้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ได้แสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์ แล้วก็ พระองค์นั้นก็ได้แสดงธรรมโปรดเวไนยสัตว์เราจะได้สังเกตหรือว่าเราจะเห็นบ่อยๆว่า ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมก็จะมีการ อาราธนา และแม้แต่ พระสงฆ์ที่จะแสดงธรรมก็มีการอาราธนาธรรมที่ว่าพระมาจารุกาเป็นต้น ส่วนประการที่สองนั้น ในเรื่องของ ศีลสัมปทา คือความเป็นผู้มีศีล ประการที่หนึ่ง ศรัทธาสัมปทา ประการที่สองนั้นในเรื่องของศีลสัมปทา ศีลทำให้สูง ปรุงให้สวยทำให้รวยช่วยให้รอด ศีลนั้นแปลว่าปกติเราจะสังเกตว่าในบรรดาสังคม หรือครอบครัวของเราถ้าหาก บุคคลใดคนหนึ่งไม่มีศีลไม่มีธรรม อย่างสมมุติว่าในครอบครัวของเราไม่จำเป็นต้องพูดถึง เพื่อนบ้าน อย่างสมมุติว่าในสังคมของครอบครัวเรา ถ้าหากพ่อ ชอบดื่มสุรา แม่ชอบเล่นการพนัน ลูกชอบลักเล็กขโมยน้อย เราจะสังเกตเราจะ รู้ว่าในบรรดาครอบครัวเรานั้นจะมีความสุขขนาดไหน ถ้าหาก พ่อแม่ไม่มีศีลลูกไม่มีธรรม ก็ไม่แตกต่างอะไรกับอยู่ด้วยความหวาดระแวงซึ่งกันและกัน มีเงินก็กลัวลูกจะขโมย พ่อมีครอบครัวก็กลัวว่าเมียจะไป เล่นชู้สามีก็จะไปเล่น ชู้เป็นต้น เพราะฉะนั้น การที่ เรามีศีล มีธรรม มีศีลคือความที่เราได้ประพฤติ ปฏิบัติกายวาจาของเราให้เรียบร้อย ในเรื่องของการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ในเรื่องของการไม่เอารัดเอาเปรียบ หมายถึงไม่ลักเล็กขโมยน้อย แล้วก็หมายถึงว่าไม่มีการประพฤติผิด คู่ครองของกันและกัน แล้วก็ไม่มีการพูดเท็จ พูดแต่คำที่เป็นประโยชน์ เป็นวาจาภาษาดอกไม้ ประการที่ต่อมาก็คือในเรื่องของการไม่ดื่มสุราเมรัย อันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท เป็นต้น เพราะฉะนั้น ธรรมะข้อที่สองคือในเรื่องของศีลสัมปทา คือความเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยศีล ธรรมดาบุคคลทั่วๆไปนั้น มีศีลห้า เป็นพื้นฐาน พระ มีศีล227 สามเณรมีศีล10 แล้วก็ อุบาสกอุบาสิกานั้น ผู้ที่ประพฤติธรรมเรียกว่าเนคขมจริณี ผู้ประพฤติธรรมนั้นมีศีล8เป็นต้น ประการต่อมานั้น ในเรื่องของ จาคะสัมปทา เป็นธรรมะข้อที่3 จาคะสัมปทานั้น คือ การสละทิ้ง แปลว่าการเสียสละ การเสียสละนั้น มีอยู่2ประการสละสิ่งที่ เป็น วัตถุสิ่งของ ประการหนึ่ง ถ้าเรามองดูผิวเผินก็คือการเสียสละวัตถุที่เป็นสิ่งของ แต่ในใจลึกๆนั้น โดยความหมายของจาคะ กับทานนั้นแตกต่างกัน คำว่าทานก็แปลว่าการให้ ส่วนจาคะนั้นคือการเสียสละ ถ้าหากเรามองกิริยาทั้งสองนั้น เปรียบเทียบใส่กันแล้วดูความหมายมันจะแตกต่างกัน ทานคือการให้ ในเรื่องของทาน คือการเอื้อเฟื้อสงเคราะห์ซึ่งกันและกัน อย่างเราจะให้ทานแต่ละให้ทานของแต่ละคนนั้น ความคิดหรือว่าความปรารถนาของบุคคลก็แตกต่างกันในเรื่องของทาน อย่างบุคคล ท่านก็ได้จำแนกไว้เป็น3ประการ บุคคลใดใครก็ตามที่ให้ทาน ด้วย สิ่งของที่ ตนเองไม่ได้ใช้ หมายถึงว่า โดยเจตนานั้นเราไม่ได้ใช้สิ่งของนั้น แต่ว่าของนั้นก็ยังใช้ได้อยู่ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ใช้แล้วก็คือของนั้นมันเสียไปไม่ใช่อย่างนั้นคือเราไม่ได้ใช้ท่านก็บอกว่าบุคคลที่ให้ทานหรือว่าเอาวัตถุสิ่งของที่ตนเองไม่ได้ใช้นั้น ไปให้คนอื่นใช้แต่ความเป็นจริงนั้น ก็ใช้ได้อยู่วัตถุ ก็ใช้ได้อยู่ ท่านก็บอกว่าบุคคลคนนั้นเป็นทาสของทาน ที่ว่าเป็นทาสของทานนั้นก็คือว่า ไม่ตัวเองไม่ต้องการวัตถุนั้น หรือไม่อยากได้สิ่งนั้นก็คือเป็นทาสระดับยกระดับฐานะของตัวเองเป็นทาส ส่วนบุคคลใดใครก็ตาม บุคคลใดใครก็ตามที่ ตัวเองใช้อย่างไร หมายถึงว่าเรากินอย่างไร เราอยู่อย่างไรใช้เสื้อผ้าอย่างไรหรือทานอย่างไร แล้วก็เอาสิ่งที่ตนเองใช้อย่างนั้น หรือว่าสิ่งที่ตัวเองกิน หรือว่าทานอย่างนั้นไปให้คนอื่น ถ้าหากเราพินิจพิจารณาหรือว่าเอาใจเขามาใส่ใจเรานั้น บุคคลนั้นเขาเรียกว่าเป็นสหายทาน คำว่าสหายทานคือว่าเป็นเพื่อนของทานนั่นเอง ส่วนบุคคลใดใครก็ตามท่านบอกว่า เอาสิ่งที่ของตนเองที่มีค่า มีราคา มีค่ามีราคาจะเป็นวัตถุเงินทองอะไรก็ตามที่ตนเองนั้นรักและหวงแหน ที่ตนเองรักและหวงแหนนั้นให้กับคนอื่น ท่านบอกกล่าวว่าบุคคลนั้นเป็น สามีทานหรือว่าสามีจิทานคือเป็นเจ้าของทานโดยตรง ในเรื่องของทานส่วนจาคะนั้นก็คือการเสียสละ ซึ่งในข้อนี้ จาคะในข้อนี้อาตมาก็จะได้กล่าวในเรื่องของการเสียสละ ในภายใน คือเสียสละในภายในอย่างไรคือธรรมดานั้นคนเราก็มีความโลภ มีความโกรธ มีความหลง ทุกๆคน แต่ว่ามีมากมีน้อยนั้นขึ้นอยู่กับอุปนิสัย การสั่งสม ของแต่ละบุคคล ที่บอกว่าแต่ละบุคคลนั้นคือคนเรานั้น การสั่งสม เรียกว่าสันดานนั้นแตกต่างกันไป บางคนมีมากมีน้อย หรือว่าบางคนนั้นอาจจะมีราคะมากมีโลภะมากเป็นต้น แต่การจาคะในที่นี้ก็คือสลัดทิ้ง ปฏินิสักคาคือการสลัดคืน มุตติคือการปล่อย อนรโย แปลว่าไม่มีที่ตั้งแห่งความชั่วเป็นต้นนะ ก็คือในเรื่องของการเสียสละจาคะ คือการสละสิ่งที่เป็นข้าศึกในภายในคือสละความโลภ สละความโกรธ และก็สละความหลงออกจากในจิตใจหรือว่าขันธสันดานของเราเป็นธรรมะข้อที่3ส่วนประการสุดท้าย ที่เรียกว่าเป็น ปัญญาสัมปทา คือถึงพร้อมด้วยปัญญา มีคำที่ท่านกล่าวไว้ว่าบุคคลใดใครก็ตาม ดำเนินชีวิต ไปด้วย ปัญญา บุคคลนั้นชื่อว่าเป็นบัณฑิต ปัญญาแปลว่าความรอบรู้ แปลว่าการรู้มาก ที่ว่าความรู้มากก็คือการที่ รู้ละ รู้เหตุ รู้ผล รู้ตน รู้กาล รู้ประมาณ รู้เวลา แล้วก็ประการสุดท้ายก็รู้จักเลือกคบบุคคล เป็นต้น ปัญญาคือความรู้ ที่ว่าปัญญานั้นเป็นเครื่อง ประคับประคองบุคคลให้มีสามารถเอาตัวรอดได้ เราจะเห็นว่าธรรมะแต่ละข้อนะโยมนะ เราจะเห็นว่าธรรมะแต่ละข้อนั้น ถ้ามีศรัทธา เป็นเบื้องต้น เราก็จะมีปัญญาเป็นเครื่องกำกับ มีปัญญาเป็นเครื่อง บังคับ มีปัญญาเป็นเครื่องที่คอยประคับประคองไม่ให้ศรัทธานั้น เป็นไปในทางที่ผิด บางคนมีศรัทธา แต่ว่าไม่มีปัญญา ที่บอกว่ามีปัญญา ที่บอกว่ามีศรัทธา แต่ไม่มีปัญญานั้น ก็หมายความว่าเชื่ออย่างเดียว บอกว่าคนที่มีศรัทธา แต่ไม่มีปัญญานั้น มีแต่ความเชื่อ ท่านบอกว่าเหมือนกับนุ่น ที่ ถูกลมก็จะคอย ลอยไปตามที่ลมพัดไป นี่เป็นศรัทธาที่ไม่มั่นคงนะ เป็นศรัทธาที่ไม่มั่นคง เพราะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าปัญญานั้นเป็นพื้นฐาน เป็นพื้นฐานก็มีหลายอย่างหลายประการที่ว่าปัญญาเป็นชวนปัญญา หรือว่าปัญญาที่เร็วเป็นต้นนะ เพราะฉะนั้นการที่บุคคล ใดใครก็ตามที่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม ในหัวข้อที่ว่า สัมปรายิกถประโยชน์ คือในเรื่องของประโยชน์ที่ เป็นตามองไม่เห็น แต่ว่าเราเอาใจเห็น ในเรื่องของ ศรัทธาสัมปทาก็ดี ในเรื่องของ ศีลสัมปทาก็ตาม ในเรื่องของจาคะสัมปทาสุดท้ายก็คือในเรื่องของปัญญาสัมปทาก็ดี ท่านบอกว่า บุคคลใดใครก็ตามที่ประพฤติปฏิบัติธรรมนี้แล้ว ประตูนรก ก็ปิด ทำไมถึงปิด เพราะว่า แม้แต่ พระ อรหันต์ ท่านก็ยังประพฤติปฏิบัติธรรมนี้ หมายคือว่า มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา มีศรัทธามั่นคง มี ศีลเป็นเครื่องกำกับ มีจาคะคือสละ ความโลภความโกรธความหลงของเราออกไปได้ แล้วก็มีปัญญาที่คอย พินิจพิจารณาในเรื่องของ ความรู้ในเรื่องของผิดชั่วดีเป็นต้น ในวันนี้ อาตมาภาพก็ได้ กล่าวในหลักธรรม เพื่อเป็นเครื่อง ประคับประคองฉลองศรัทธาของคณะสาธุชน ทุกๆท่านที่ได้ สดับตรับฟังในเรื่องของการแสดงธรรม ในการแสดงธรรมนั้นเราญาติโยมอาจจะคิดว่ามีหลายอย่างหลายประการบางคนว่าทำไมแสดงธรรมไม่มีการ ถือคัมภีร์ก็คือเป็นธรรมประยุกต์นะโยมและเป็นการอธิบายธรรมคือการแสดงธรรมนั้นก็มีหลายอย่างหลายประการซึ่งอาตมาจะได้กล่าว ในตอนต่อไปนะ ในวันนี้อาตมาภาพก็ได้ ใช้เวลามาสมควรแก่เวลาในนามของ คณะสงฆ์วัดสุทธาวาสก็ขออาราธนาคุณพระศรีพระรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณงามความดีที่คณะญาติโยมสาธุชน ทุกๆท่านได้ประพฤติปฏิบัติมา มีการฟังเทศน์ฟังธรรมเป็นต้น ขออานุภาพคุณงามความดีเหล่านั้น จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นพลวปัจจัย อำนวยอวยพรให้คุณโยมทุกๆท่าน จงประสบแต่ความสุข ความเจริญ เจริญในหน้าที่การงาน เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คือเจริญด้วยอายุ วรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารธรรมสารสมบัติ ทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพรอนุโมทนา